นี่นะคะ คือคนที่จะต้องไปแข่งร้องเพลง ที่จะต้องส่งตัวเอง ในการประกวดครั้งนี้
ดีนะครับไม่ต้องทำเชิญได้เลยครับอาจจะมีเงินทอง
ตะกี้ยังพูดอยู่เลยว่าสี่มาแล้ว
นะครับเพลงให้ผู้จะมาจากไหนก็ไม่รู้
มีสี่แล้ว
ฝากรักลมพามา หน่อย ไม่นานจะคืนกลับหอ หอ แทนห้องแฟนสาวข้าวลุย อย่าลืมสัญญาที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย น้องมีสาวใดมาคุย บอกอีหลี ว่ามี แฟนแล้ว
เราน่าจะตกรอบ
ห้า
ขอบคุณครับพี่ FC เยอะ FC เยอะ เอาไม้มาเอาไม้มาพิธีกรขอไม้รับดอกกุหลาบด้วยนะครับ ผมบอกแล้วดอกกุหลาบนะครับมีรางวัลด้วยนะครับท่านอย่าท้อง ช่อ20ช่อละ1 คะแนน ขวัญใจมหาชนนะครับมีเงินรางวัลพร้อมถ้วยด้วย นะครับเราชี้แจงของรางวัลด้วยท่านมองตรงนี้ถ้วยเกียรติยศ นะครับ
เหมือนดารานะคะ เลิศเกิน วิ่งงานค่ะ ว้าว นี่นะคะประดิษฐ์ชุดหน้าเวทีนะคะ อีกไม่นานเราจะแบบว่าทำเป็นริ้วค่ะ จับจีบ
นี่เอาฝั่งนี้งานประดิษฐ์
อย่าตัดสินตัวเอง ยังมีเพลงเร็วอยู่นะครับ อยู่ที่กรรมการ นะครับอยู่ที่กรรมการนะครับขอบคุณมาก
เหนื่อยอ่ะ คนตายใจดี แม้น้องไม่เชื่อพี่ ดีแค่ ไหน น้องลอง แต่งงาน ดูก็ได้ เพื่อให้หายกังวล ตำนานแห่งความคิดถึง มีคืนหนึ่งที่ได้ กล่าวมา หาดทรายยังรอคอยท่า เงือกทองสงขลาสมิลาบ้านเราหวนกลับคืนมาอีกครั้ง เป็นดังสองเล่อุ่นใจให้คลายเหงา เงือกทองตำนานเรื่องราวแผ่นดินทอดเท้าแม่ทา รอคอยนุ่มสาวตลอดไป
เพลงจะจบแล้วดอกไม้ยังไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวมันมีเพลงเร็วไง
หลวงปู่ทวดเหยียบใจ ใจพี่สายผ่องแผ้ว เหมือนแก้วปน มั่นใจ เถิดน้องไม่มองมน เมื่อรักคน ปักใต้ คนใต้ รักจริง ถ้าปลิ้นปลอกหลอกลิ้ง หญิง คนไหน ให้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ลงโทษได้ทันที
มันเลือกเพลงที่แบบมันมีหลายจังหวะเนาะ
ให้หลวง ปู่ทวดวัดช้างให้ ลงโทษได้ ทันที
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็เจนเวทีกว่า พี่มนาถอดเหรอคะ
เพลงลอยลมมาหาผู้หอบรักมาส่งตาเสมอ ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ ผิวโกดังพันซ้อนเกิดงามงอนที่งานพระป่า เป็นดังสวดทรงใบหน้า ดุจนางฟ้า มาเยือนดิน สวยดังแก้มสาวขาวมันดังไผ่หิน อยู่แห่งไหนยังได้พบพาได้มารวมบุญพี่กับน้องคงได้เกื้อกูลทำบุญรวมกัน รวมบุญเหมือนหุ่นสวรรค์ได้เจอกันเป็นคู่ ชีวิต อยู่แห่งไหนยังได้พบพาได้มารวมบุญพี่กับน้องคงได้เกื้อกูลทำบุญรวมกัน รวมบุญเหมือนหุ่นสวรรค์ได้เจอกันเป็นคู่ ชีวิต ฝนตกเปียกกายสาวเปียกเนื้อขาวเสียงราวฟ้าผ่า งานบุญเกื้อหนุนนำพา ขอบคุณฟ้า ที่ปราณี หอมหวนอวนร่างสาวหนาวไม่ยอดใหญ่ บนบานหลวงพ่อช่วยทีลูกอยากมีแฟนแล้วพ่อ จ๋า
ขอบคุณนะครับรอบเพลงเร็วนะครับนะครับขอบคุณคุณเพื่อนมีดอกกุหลาบครับกุหลาบด้วยครับ นี่ก็มาจากจังหวัดชุมพรพี่นะครับ วันนี้เอาเพลงอะไรจาก อะไรครับประกวดกับพวก
ขาดคนหุงข้าวครับ
เอาใหม่เอาใหม่ สแกนอะไรคะ ระเบิดเหรอคะ
ดวงตาสุขใจดังจันทร์ฉาย
จะซ้ายทีขวาที
กับคนไม่ได้รำพันคิดถึงแต่เพียง
ทำไรครับพี่ มันมืดเกิน ดูว่ามีชื่อน้องสาวไหม มันมืดเกินแต่เห็นกรรมการเขียนชื่อณัฐพัฒน์นะ กรรมการเขียนนอนเนนเลยนั่นอากาศของผู้เฒ่าช้างไม่ชมเชยอะไรไหม อันดับหนึ่งชนะเลิศ
หนึ่งได้แก่ คุณนันทพัฒน์ครับ คุณนันทพัฒน์ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอดูมอมหน่อย เลิศเกินนะน้อง